วันนี้นะคะพลอยและแนทพา Eat Around มาชิมนมควายครั้งแรก บอกเลยนะว่าเราไม่ได้มาเล่นๆ แต่เราจะมาเปิดมิติใหม่ของอาหารที่ชื่อว่านมควาย และที่นี่นะคะยังเป็นฟาร์มไม่เล็กไม่ใหญ่นะ อยู่ใกล้กรุงเทพด้วย มีชื่อว่ามินิมูล่าฟาร์ม และที่เด่นของเขาเลยนะก็คือนี่ควายมูร่าห์ตามชื่อเลยทุกคน
โอ้ โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอืม
ให้ไปเลยให้เลย ควายมูร่าห์เนี่ยจะเป็นควายนมนะ ลำตัวมีสีดำ หน้าผากนูน เข่าสั้น แล้วก็ม้วนงอ นิยมเลี้ยงมากในแถบยุโรป เช่นอิตาลี บัลแกเรีย แล้วก็ทางอเมริกาใต้ และเป็นสายพันธุ์ที่ให้น้ำนมดี ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากนมควายมูร่าห์ก็มีทั้งชีสโยเกิร์ตไม่ต่างจากนมวัวเลย
และกิจกรรมที่นี่นะคะยังมีอีกเยอะเลยทั้งนี่เลี้ยงแพะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้นี่
ทำพิซซ่าจากนมควายมูร่าห์นะคะ อยากรู้จักแล้วใช่ไหมล่ะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนจะพาไปทำอะไรกันมั่ง ถ้างั้นรีบตามมาเลย เย้วันนี้บอกเลยว่าดีใจมากหลังจากที่แบบไปตะลุยกินมานานมากๆทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้มาเที่ยวกันบ้างแล้ว
แต่ว่าที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่แบบเที่ยวอย่างเดียวนะเขามีของกินเยอะมาก
แต่จริงๆเราเป็นสายกินอยู่แล้วเรื่องเนี้ยเราถนัดแต่ว่าเที่ยวเนี่ยเรามาทำอะไรที่ฟาร์มก่อนทีมงานให้เรามาเนี่ย
จะให้มากินนมควาย
นมควาย
มันชื่อนมควายมูร่า
นมควายอ่ะไม่เคยกินแล้วมูร่าปุ๊บ
มูร่าคืออะไร
งงเลย
จะพามาเพราะว่ามันมีทั้งเป็ดทั้งแพะทั้งอะไรเต็มไปหมดเลย
อะไร
กิจกรรมเขาเยอะจริงอ่ะ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเข้าไปมันจะมี challenge นิดนึงไหนๆจะมาหาควาย กติกาสั้นๆแบบกระชับคือ ผมหา ref มาในโลกอินเทอร์เน็ตให้ทั้งคู่เนี่ยทำภารกิจกันนิดหน่อย คือต้องถ่ายรูปคู่กับน้องสัตว์แต่แต่จะต้องมีทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวอยู่ในเฟรมด้วยนะ แบบนี้นี่รูปน้องเป็ดง่ายๆกับน้องควายมูร่าของเรานี่เอง ใครทำสำเร็จใครตรง ref ก่อนก็คือได้เลย
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me.
ไปดูแพะ
ไปดูแพะกันก่อน โอ้โห
อันนั้นน่ะคือเก่งเกินคนอื่นเขาเลยนั่นน่ะ
ขึ้นไปได้ยังไงก่อน คือน้องแบบสองขาแล้วอะ
แล้วทำไมเขาต้องกินสูงด้วย
ชอบปีน
ชอบปีนเหรอคะ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้นี่
นี่ไงนี่ไงเนี่ยโอ้โหเนี่ยโอ้โหกระชากแรงมาก
พลอย
อุ้ยตัวเล็กออกมาได้ยังไงก่อน
เออ
ออกมาจากไหนอะ
There was something going on, that shade of doubt hanging around that old.
อุ้ยน่ารักอะ อันนี้ถ้าคนมาคิดราคายังไงอะคะ
ก็จะมีคูปองอาหารสัตว์ขายค่ะ จะใบละสามสิบสี่ใบหนึ่งร้อยค่ะ จะซื้อเป็นชุดก็ได้ ซื้อเป็นแบบใบเดี่ยวๆก็ได้
อันนี้ก็คือชุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อุ้ยยืนเลย รู้เลย
เรามีเป็ดด้วยนะ เราไปหาเป็ดไหม
เป็ดนี่คือที่ต้องถ่ายรูปใช่ไหม
เป็ด เออ
อืม
ไว้
อุ้มได้ใช่ไหมคะพี่
ถามเป็ดแล้วเป็ดบอกอุ้มได้
อ่ะโอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ถ้าเขาโอเคแล้วก็โอเคพี่ก็โอเค
โออุ้มได้เลย โอเคค่ะ
Hello. Welcome. Welcome, please. Welcome, welcome. Remain seated. Welcome. Welcome. Welcome.
เฮ้ย นี่ไง ต้องวางนิ่งเลยเห็นไหม ของล่อ ทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิว ต้องอุ้มแล้วถืออันนี้ด้วยนะ
อย่างนี้เลยนะ
เฮ้ย
แล้วก็ถือนี่เป็นไงเฮ้ย
เหมือนเลยเหมือนเลยอุ้ย
ขึ้นรูปมา
ไดคัทเอาได้ไหม
เออ ระวังมัน
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เจ็บไอ้เจ็บ
อุ้ย
เก่งมาก
อุ้ยอุ้ย
หนึ่งเร็วไว้
นี่
น้องทีบ
อุ้ยเร็วเร็ว
เร็วน้องทีบน้องทีบ
มองมอง
เร็วโอเค
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้
ขอโทษนะขอโทษนะขอโทษโอ้ย
ไปฟ้องแม่แล้ว
Now, when lights go out, it's a beautiful night here where we are. Let's start.
ทาโร่อบกรอบสปอนเซอร์ใจดีที่ทำให้เราได้มาเที่ยวมินิมูล่าฟาร์มในวันนี้ ก่อนจะลุยนะคะ เราก็มาแวะดูกันก่อนดีกว่าว่าทาโร่อบกรอบซองนี้เนี่ยเขามีดียังไง ดีแรกนะคะก็คือ fish snack ที่ทำมาจากปลาทะเลแท้ๆเลยนะ เขามีโปรตีนแบบเต็มๆ พร้อมโอเมก้าสามหกเก้า กินง่ายกินอร่อยกินได้บ่อยๆ น้องๆหนูๆตัวน้อยอยากกิน snack ก็นี่เลยจ้า
ฮาโรโอตับบาร์บีคิว
กรอบ
อร่อยด้วยแถมมีโปรตีนจากปลาทะเลเน้นๆด้วยนะ ดีที่สองนะก็คือหนึ่งซองเนี่ยแค่ เจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่ สายสุขภาพกินได้กินดีไม่อ้วน ดีสุดท้ายก็คือทาโร่อบกรอบเขากรอบจริง มีสามรสชาติอร่อยทุกรสบอกเลย หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น แมคโคร และก็บิ๊กซีใกล้บ้านเลยจ้า ทาโร่อบกรอบกรอบเต็มคำตัวจริงเรื่องโปรตีนจากปลาทะเลเหนื่อยๆแบบเนี้ยเติมประโยชน์แล้วไปต่อกันได้ทั้งวัน
โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำเราก็เจอเลยน้องควายมูร่าห์นะคะทุกคน
ผมเองผมเองผมเนี่ยแหละมูล่า
น้องเห็นอย่างนี้นะ รู้ไหมว่าน้องเขาเนี่ยเป็นควายที่เลี้ยงไว้ผลิตน้ำนมนะคะ มีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมที่รัฐปัญจาบ และรัฐยาหนาประเทศอินเดียนะคะทุกคน มีลำตัวสีดำ หน้าผากนูน เข่าสั้น แล้วก็ม้วนงอนะ และน้องควายที่นี่นะคะ บอกเลยว่ารักสะอาดมาก ชอบที่จะแช่น้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย
อากาศแบบนี้ใครจะอดใจไหวโอ้แช่น้ำดีกว่า
แตกต่างจากอุปนิสัยควายทั่วไปนะคะ
เธอเธอฉันจะจมแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยโอ้จะจมแล้วน้ำน้ำจะจมน้ำแล้วอืมจมไปเลยจมไปอยากจมจมไปเถอะ
และมีความสุขเมื่อได้เจอกับผู้เลี้ยง และชอบการหยอกล้อนะ เมื่อถึงเวลารีดน้ำนมเนี่ย เขาจะเดินเรียงกันรอรีดน้ำนมเลย จัดว่าเป็นควายสายพันธุ์ที่ให้น้ำนมได้ดีที่สุดเลย
ถึงไปแล้วถึงไปแล้วโอ้ยโอ้ยกินไม่ได้แล้วเจ้ามนุษย์
เธอตาเธอแหละ
มา
โหยพลอยถ่าย challenge ได้แบบตรงเล็บเป๊ะๆเลย แล้วเราทำไงดีเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรน้องควายมูร่าห์ของเราก็น่ารักไม่แพ้กันจ้า เดี๋ยวขอลองก่อน นี่นี่นี่ดูดิกว่าจะได้แชร์แต่ละรูปนะ ต้องจัดท่าจัดแจง แถมยังต้องจัดท่าให้น้องควายอีก คิดไม่ออกเลยอ่ะ ต้องทำยังไงดีเนี่ย
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
คือตอนเนี้ยคิดไม่ออกเลยว่าต้องทำยังไง
คิดไม่ออกใช่ไหมเพราะว่าทำไมรู้ป่ะ
ทำไม
เพราะ
เพราะอะไร
เพราะว่าเราต้องเพิ่มปลา
อย่าบอกนะ
นี่ เออจะได้มีความครีเอทีฟขึ้นไงทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิว
ชิมชิม
เฮ้ย ชิมเหมือนกันอุ้ยมาแล้ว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 
อุ้ยอุ้ยตูนตูน
และทุกคนรู้ไหมว่านมควายมูร่าห์เนี่ยมีประโยชน์ที่แตกต่างจากนมวัวอีกนะ แคลเซียมในนมควายนะคะ มีปริมาณแคลเซียมที่มากกว่านมวัวถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งแคลเซียมที่ได้เนี่ยเป็นแคลเซียมจากนม ซึ่งมีผลโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของกระดูกและก็ฟัน ส่วนโปรตีนนะคะ นมควายมีปริมาณโปรตีนที่สูงกว่านมวัวถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็พัฒนาการทางร่างกายและก็สมอง
นี่น้องพลอยน้องแนทมาทำอะไรกันที่ฟาร์มเราเนี่ยเอ้ามายืนเรียงเรียงกันหน่อยยืนแอคแอคกันหน่อยแล้วเขาถ่ายรูปกันเนี่ย
ในนมควายนะคะ มีปริมาณคอเลสเตอรอลที่ต่ำกว่านมวัว คนที่มีปัญหาด้านคอเลสเตอรอลสูงนะคะ สามารถดื่มนมควายแทนได้เลย มีประโยชน์เหมือนทาโร่ของเราเลย ดื่มนมควายมูร่าห์แล้วก็กินพร้อมกับทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวฟินแน่นอน
When you're bored from waiting in line, or when there's troubles on your mind, when The clouds block out the sun.
นี่นี่นี่เรายังไม่จบนะจ๊ะ เราจะมาทำพิซซ่ากันต่ออีกนิดนึง มีส่วนผสมเยอะมาก แต่ว่าแนทเนี่ยเอะใจตรงนี้นิดนึงจ้า เพราะว่ามีชีสที่ทำจากนมน้องควายมูร่าห์ด้วย ขอชิมสักนิดนึงแล้วกัน มันจะเป็น texture แบบเด้งๆ มีความให้เคี้ยว แต่ถ้าเป็นชีสแบบปกติอ่ะ มันจะเคี้ยวเคี้ยวๆปุ๊บสักพักนึงมันจะละลาย
แต่ว่าคือรสชาติมันจะออกเป็นแบบจืดๆแต่มีความหอมนม
อืม
ถ้าบอกว่าแบบนมวัวหรือนมควายก็แยกไม่ออก
มามามาทำกันเลยดีกว่า
Hey, oh, stay. 또 나가두어 거친 내 눈빛이
นี่ค่ะ ระหว่างรอ พี่อ้อมเคยกินหรือยังคะ
รสนี้ยังไม่เคยกินเลยค่ะ
ทาโร่อบกรอบรสบาร์บีคิวค่ะ ตัวเนี้ยเนี่ยบอกเลยว่ากรอบมาก แล้วมีประโยชน์ด้วยนะพี่อ้อม พี่อ้อมลองชิม มีโปรตีนสูงจากปลาทะเลแท้
ใช่
กรอบมากค่ะ
ๆ โอ้โห
อื ม
มีกลิ่นหอมปลา
รู้ถึงสายพันธุ์เลยไหม
นี่ กินไปเลยรอรอรอไปเลยหนูให้เลย
โอเคขอบคุณนะคะ
เออ
เห็นพูดทาโร่ทาโร่กันหลายทีแล้วอยากรู้แล้วว่าทาโร่อบกรอบเนี่ยมาจากไหน
นี่มารู้จักกันหน่อยว่า Traceability Process เนี่ยมันคืออะไร จริงๆ แล้วเนี่ยหลายๆ สินค้าก็ใช้ระบบนี้โดยการสแกนผ่าน คิว อาร์ Code แค่สแกนเราก็จะได้เห็นแหล่งที่มาของวัตถุดิบคุณภาพ เราก็จะเห็นว่าปลาทะเลที่เขาเอามาผลิตเป็นปลาอะไร มาจากแหล่งไหน และเป็นการจับมาแบบถูกต้องไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนของระบบนิเวศ ทุกซองของทาโร่อบกรอบการันตีคุณภาพรวมถึงการอยู่ร่วมกันแบบยั่งยืนไม่รุกรานสิ่งแวดล้อมเลย
โหดูดูดูความกรอบ
โอเค
อืม
นี่
อืม คืออันเนี้ยมันได้กลิ่นของนมควายใช่ป่ะแล้วก็กลิ่นของแบบตัวซอสมะเขือเทศแล้วยังได้ความกรอบของทาโร่อบกรอบอีก
อืม คือกินเข้าไปอ่ะ ที่เขากัดไปตะกี้กลิ่นนมอ่ะ มันฟุ้งเลยอ่ะ ฟุ้งแล้วมันก็กรอบมาก พี่ชิมแล้วเป็นไงบ้าง
แป้งมันก็จะกรอบอยู่แล้ว แล้วเจออันเนี้ยมันก็จะกรอบ พอมันเหมือนกลมกล่อมอ่ะ
อืม
มันจะเข้าไปด้วยกัน แล้วส่วนพี่ชอบมันมีกลิ่นปลาเพิ่มขึ้นมามันหอมหอม
นะเป็นไง
สุดยอด
แสดงว่าเริ่มเริ่มหิวป่ะ
อืม
ที่เนี่ยมีคาเฟ่แบบอาหารแล้วเราจะไปลองนมควายที่โน่นว่าเป็นไง
ได้
ได้ค่ะ ที่นี่ชื่อคาเฟ่ว่าบัฟฟ้าเฮาค่ะ
แล้วเมนูที่เราสั่งมาก็จะมีสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลแล้วก็ฝั่งนี้
ผักขมอบชีสค่ะ
อ่า
ดีเลย
ตาโตอย่างงี้
จัดจานเข้มข้นถือว่าเป็นคาเฟ่ที่อาหารอร่อย
อันนี้ของเขาเมื่อกี้เขาตักมาเป็นผักขมอบชีส นัวๆมันๆหอมๆอืมอร่อยอะ
แต่อันนี้ไม่ใช่ชีสนมควายนะ
ไม่คือนมควาย
มาอย่างสุดท้ายที่เราจะต้องลอง ขอสัมผัสกลิ่นกัน ก็คือกลิ่นเหมือนนมปกติเลย
แต่กลิ่นมันชัดนะ
คือเขาว่ามีความหวาน
น
นิดิ
ดๆแต่มันมาก
ๆมันเหมือนนมวัวนั่นแหละแต่แค่มันมีเหมือนมีความหอมโดดขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็มีความหวานหน่อย
อืม รู้สึกว่ามันกลิ่นแรง คือกลิ่นนมอ่ะชัดเจนกินง่ายนะ
ๆถ้าใครแบบถ้าใครแบบกลัวหรืออะไรเงี้ยลองได้เพราะว่าอันนี้มันคล้ายนมวัวมากๆแคลเซียม
ตัวเนี้ยเขามี แคลเซียมเยอะกว่านมวัวสองเท่า
พอมันมีแคลเซียมสองเท่าปุ๊บกินปุ๊บคือ
แข็งแรงเลย
สูงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเธอกินยัง
กินปุ๊บสูง
เฮ้ย
สูงขึ้นมาทันทีอ่ะฝากคาเฟ่นี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเลยใครที่แบบว่าอยากนั่งชิลๆแบบเดินเล่นสนุกแล้วไงอยากมานั่งชิลๆก็มากันได้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอบคุณมินิมูร่าฟาร์มมากๆที่แบบให้เรามาเปิดประสบการณ์แล้วก็ต้องขอบคุณอีกอย่างหืนึ่งนี่ทาโร่อบกรอบนะที่ให้เรามาเปิดประสบการณ์แบบเต็มที่เลย
อ ม ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรานะที่แบบว่าเวลามาแล้วเราทำ challenge ถ่ายกับทาโร่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าทุกคนไปเที่ยวที่ไหนก็ได้นะฟาร์มหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนแล้วพกทาโร่ไปถ่ายรูปเนี่ยฝากใส่ในคอมเมนต์ให้เราดูหน่อยแล้วเอามาโชว์หน่อย
อืม เดี๋ยวเขาไปใส่คอมเมนต์ได้ไหม
อ่ะได้ดิ
เอารูปวันนี้แหละไปใส่คอมเมนต์
เออได้ดิเดี๋ยวเรานำร่องก่อนเลย
โอ้โห บอกเลยว่าไม่น่าคิดเกมนี้เลย เพราะว่าได้ดูรูปภาพทั้งสองคนเนี่ยสูสีกันมาก แต่เป็นคนละสไตล์ คนหนึ่งนี่พลอยตรงเล็บเป๊ะเหมือนถอดออกมาจากรูปที่ให้มาเลย แต่อีกคนเนี่ยแนทเนี่ยอาจจะไม่ตามเล็บหน่อยแต่ความ create เนี่ยให้เต็มร้อย
โอเคก็ฝาก Eat Around เทปนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามเทปหน้าว่าเราจะพาไปไหนกันอีกนะสำหรับวันนี้
อืม
Eat Around ต้องไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
บายค่ะ
อุ๊ยติดเข้าหน้าหมดแล้วไงเป็นไงล่ะโอ้โหกระเด็นเต็มตาเลยกระเด็นเข้าตาเต็มเต็ม